สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกครั้งกับ Whatta Fak Cash and Review นะครับวันนี้มาคนเดียวในโหมด Mist War อีกแล้วนะ คนอื่นไม่อยู่กันนะครับ นะฝั่งผมอยู่ฝั่ง Hellborn นะครับก็จะมี Engineer Bushwhack Sand Web Pestilence Hammer Storm นะส่วนฝั่ง Legion จะมี Pyromancer Moon Queen Moonlight Impact แล้วก็ Night Hound นั่นเอง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย โอ้ยพักอีก เฮ้ยเออ
Cherry Popper.
สวยเนี่ยโอ้มืดมืดมืด ตึบเลย ตึบเลย ตึบเลยนะเชอรี่ปาปาไปในทีที่หนึ่งนะครับ สวยงามมาก นั่งกันไว้เฮ้ย เออเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิสักอย่าง double damage สติงไป เออ เออเออเอออีกทีนึงเออสวย สองเว้ยสองเว้ยขอสามได้ไหมน้องพับขอสามได้ไหมหลบก่อน
Fabulous!
รอลัดดีกว่า รอลัด ดีกว่า
Homicidal! Three-way!
นานนะ รอลัดดีฟ้า สู้เลย เฮ้ยเฮ้ยเอาเด้ที่สามนะครับสกอร์4-8นะเคยยังมันเลย โอ้ย โอ้ยตัวนั้นนะเออ ตัวไหนวะนะ เออเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว ตายตาย โอ้ยสวยแล้วโอ้ย บูดคลีเลยอะไร เอาดิอีกคนจะต่อไหมเอาไปวีไว้ไปวีกลับไว้ โอ้ยนั่นได้อย่างนั้นบ้าไปแล้วโอ้ยทีเดียว เซ็งจุง นาทีที่16เอ้ยนาทีที่5ครับสกอร์16-6เฮ้ย เฮ้ยโอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ เอาเด้ออ้าวบุกแล้วทางไหนนั่นน่ะ เออเดี๋ยวไหน อะไร ยืนสู้เลย ยืนสู้เลย
Legendary.
ยืนสู้เล
Homicidal!
ยเธอเพื่อนผมก็มี
Fabulous!
เฮ้ยบวกกันมันมากเลยคุณผู้ชม ติ่งเบยนะ โดดข้ามรั้วได้ป่าวะ เอาโดดข้ามรั้วดิ เออได้นะน่าจะได้นะ ชิบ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  ชิบกระดึบ โดดไม่ได้ไหม จริงตัวปลอมนะ ยิงเหรอ อ๋อยิงไฟไม่โดนนี่ฟ้า เอาว่ามึง อ้าวเฮ้ยไหนฮาว อ้าว อ้าว อ้าว
Onslaught.
Engineering Engineering
Big Bear.
โอ้บิ๊กแบงอีกรอบแล้วเว้ยโอ้ยเหี้ยไปรอดแล้วกู ไอ้เอ้ยยิงผิดปะวะ
Fabulous.
เฮ้ยงานเข้าดิ
Invisibility.
ไม่ได้เว้ย เอาเฮ้ยเล่นด่ากูเลยเฮ้ยเล่นด่ากูละช่วยด้วยเย้ อะไร อะไร
Diva.
อะไรครับแม่เพื่อนผมก็อยู่ไงคุณจะเฟี้ยวจังเลยนะครับคุณจะเฟี้ยวจังเลย ออกหน้าออกตาไปแล้ว เฟี้ยวเหรอเฟี้ยวเหรอ เฟี้ยวนะไม่ดีนะเฟี้ยวนะ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยตันเลยเฮ้ยเอาดิเอาดิ
Savage Sick.
โอ้ยเหี้ยงานเข้าอยู่ไหนวะนะ ดูนี่ฮะ ไหนมีพุ่งหลังใครมีพุ่งหลังใครนั่นไง
ป๊อกเด้งสองดอก
โอ้
Macho. โอ้แม่เจ้าลูกหมูสามตัว
ตายตายตาย
Like OMG.
มาโซโอ้โหนั่นลูกหมู สุดยอดไปลูกหมู3ตัวนะ ว้าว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  โอ้ยอย่าขนาดนั้น อะไรจะปานนั้
Homicidal. Fabulous. The Hellborn have destroyed a Legion tower.
น โอ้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  โอ้โอ้ เขาอยู่ไหนกันวะเนี่ย ตายละ
Fabulous. Big Bear.
ไอ้ บิ๊กแบง
It's a three-way.
บิ๊กแบงบิ๊กแบง โอ้ยไม่โดน
Regeneration.
ขวางไว้นั่นขวางไว้ นั่นขวางไว้ ไอ้นั่นขวางไว้ไอ้นั่นขวางไว้ โอ้โห สตีนะ ตันไป เอ้ย
Diva.
เอ้
Macho.
ยชิต
Fabulous.
ชิ
Like OMG.
ต ชิต ชิตโอ้ไม่ได้เว้ยเอ้ย
ป๊อกเด้งสองดอก Savage.
โอ้
It's a three-way.
ขออีกรอบ นึงได้ไหม
Can't touch this.
สตีนะ ยกซ้ายยกขวากดคอตีเข่านะนาทีที่12นะครับสกอร์48-19นะ ค่อนข้างจะเล่นดีนะครับฝั่งนี้ฝั่งนู้นด้วยนะฮะ แต่ก็ <laughs> ฝั่งนี้มีตัว stun เยอะกว่านะก็ stun เจาะจงด้วยนะก็ค่อนข้างจะ
Double damage.
work กว่านะฮะ นิดหน่อยนะ เล่นถึงบ้านเลยยังเล่นถึงบ้านเลย แสนนะเอาอีเอา
Ultimate Warrior. Double tap.
โอ้โห
Legendary. Hat trick.
โอ้ยมันโหดไปไหนวะเนี่ย แบ่งสักตัวดิ ฉันขอสักตัวสองตัวได้ไหม เฮ้ย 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 เฮ้ยขอสองตัว นะ
OMG.
ปิดเกมแล้วขอสองตัว สามเลยได้ไหม สามเลยได้ไหม
Homicidal. It's a three-way.
กดสามเลยได้ไหม
Winner! Hellborn wins!
จบไปนะแค่สกอร์ 61-24 มิดโวนั่นเอง กับบัชเวกนะ ช่วงนี้ฮีโร่ใหม่ไม่ค่อยเข้าเนาะมีแต่ปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ก็ไม่รู้ของเขาเนาะกิเลน่านะไม่ใช่กิเลน่าฮอนนะ <laughs> ก็บ่นกันนะก็ตามนั้นนะก็เขาจะทำให้มันดีขึ้นนะแต่มันกับดีขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาพิสูจน์กันเองแล้วกันนะฮะกับระบบระเบิดใหม่อะไรของเขาเนี่ยนะ <laughs> ค่อนข้างจะลำบากนิดหน่อยนะผมว่าแต่ก็โอเคนะฮะสวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกครั้ง Whatta Fak Cash and Review นะครับวันนี้มาคนเดียวในโหมด
Ban a hero.
Mist War แล้วนะ
เฮ้ยพี่ตั๊กนี่หว่า
อ้าวรู้จักด้วย ตายแล้ว แบนก่อน
ฮะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเจอพี่ที่เขาแคสใน YouTube
โอ้ขนาดนั้นไหนคนไหนคนไหนผมอยากรู้จักเนี่ยผมก็ดูคนไหนอ๋อคุณเหรอสุดยอดเลยสุดยอดผมดูตลอดเลยสุดยอดมาก
ผมเนี่ย ครับพี่ ดูครับดูตามอยู่
<laughs> เอานะฝั่งผมอยู่ฝั่ง Legion นะครับก็จะมี Voodoo Jester นะครับ Prisoner ในโปรไฟล์ Rampage นะ Monkey King Arena ส่วนฝั่ง Hellborn จะมี Finn Basewood Valkyrie Legionnaire Pyromancer แล้วก็ อีโรเนียนั่นเอง ไม่เงียบเหงาเศร้าส้อย โอ้ เอาละ เอาละเอาละเอาละเอาดิเอาดิ ตัว นะบอดรัดไปในที่หนึ่งครึ่งเดียว ลากมา ลากมา ไป ล้วนๆเลย ช่วยเราเว้ย ช่วยเราเว้ยเอาดิ สักอย่าง สวย โอ้ยโอ้ยลีเจียนโอ้ยวาเกลี่ บ้าไปแล้ว โอ้โหเฮียมาเป็นกำเลย สตาร์ทได้ไหม สตาร์ทหน่อย โอ้สวย สวยวะ ลีเจียนลีเจียนอะไรครับ <laughs> ที่สามนะครับสกอร์ 3-0 ละ โอ้ลากมาแล้วแหละลากมาแล้วชิบหายแล้วเอาดิโบกดิ สู้ได้สู้ได้ไม่เห็นไหม เอาเฮ้ยชักว่าวนะ ยิงแล้วยิงดิสู้ดิสู้ดิไอ้ตัวนั้นแหละ ได้อยู่เว้ย เฮ้ยที่7 ครึ่งนะครับสกอร์ 7-2 แล้วกำลังจะสูสีมันเลยทีเดียว อะไรของเขาวะหน้าอะไรของเขาวะหน้าอะไรของเขาวะหน้าโดนสวนที่รู้เลย รู้เลย รู้เลย รู้เลยรู้เลยพ่อหนุ่มโอ้โอ้อย่าอย่าอย่าโอ้ยคอกูละ
Can't touch this.
เออเอาเดียว
Fabulous.
ได้อยู่เว้ยเนียน เฮ้ยอย่าโดดวะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยสาดไฟแล้วเว้ยสาดไฟแล้วเว้ยไม่สู้เว้ยไม่สู้เว้ย <laughs> มีละจังหวะนี้ นาที10นะครับสกอร์16-10ตัวไอ้ตีตื่นมาแล้วสนุกสนานมาก ชิบหายละลากละเฮ้ยเอาสตาร์มาสเตอร์มาสวยบุกเลยบุกเลย อะไรไพโล
One of your structures is under attack. Homicidal. Fabulous. It's a three-way. Can't touch this.
<laughs> เจออากันดิมเข้าไปจบเลยตามไป3นะครับสกอร์15ต่อ15ครึ่งไม่นาที15ครึ่งสกอร์ 30-22สวยงามมาก
Like OMG.
<laughs> โหดเลยขนาดนั้นเลยอ่ะโอ้ ขอบคุณครับ สวยวะ <laughs> ฟินเวดวูดไอ้เหี้ยข้างหลัง
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Retribution.
เอาดิอะดะอะดะดะอะดะดะอะดะดะมาทำไมน่ะ
Double tap.
ว่าไปแล้ว เอาบิดวอลกันเอ้ปล่อยอันตีแบบสบายสบายหน่อย วันนี้ ชิบหายละไอ้นั่นโดดมาน่ะโอ้โหลิงกายกรรมกวางเจ้า
Serial killer. Ultimate warrior. Double tap.
ยิงไว้ปักยิงปักยิงปักยิง
Nemesis.
ปักยิง
Double tap.
ปักยิง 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 ปักยิง
Fabulous!
ปักยิง
Three-way!
โอ้เล่นเนียนเลยกู
Yay!
ปักยิงได้ปลาเฉยเลยนะได้ไป3เหมือนจะได้4นะแต่ก็ได้3โอเคก็โออยู่ครับสวยงามมากนาที19ครับสกอร์44-37ลากเลย โอ้โหเพซเนอร์บอกสวะทิ้งตัวเลยพี่เดียนวรเวท
Nemesis.
Big Bear!
บิ๊กแบง
Surprise!
ยิงครับยิงครับ
Diva!
มาโชว์อีกแล้วโอ้สวย
Macho! Fabulous! It's a three-way!
ไหนไปไหนหมดแล้วหนีหมดแล้วเหรอ ไม่ทันได้เห็นอะไรเลยหายหมดละ แต้มเลย เปิดแมปดิ โอ้โห ทะเลสีดำ มองไม่เห็นเบย อ้าวเว้ยเฮียนลากตีนมาแล้วน่ะเอาดิ
Disintegrating!
ยิงเลยจังหวะนี้สวยงามมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดกู
Gets the double!
Fabulous!
เลือดกู
Can't touch this! Can't touch this!
เลือดกู
Disintegrating! Hat trick coming out!
เลือดตู
Time and time again!
ไม่ โอ้ยเห็นวอล์กหมดแล้วจบชีวิตเลยนะ นะ26นะครับสกอร์58ต่อ69นะครับ ไอเหลืองนี่ก็ตุ๋ยยังไงไอเหลือง
Disintegrating! There's the quad kill! Time and time again!
ฟินเบสบูตัวเดียวเลย อ้าวเฮ้ยไพโล เอื้อ <laughs> ตายมองดิ เดี๋ยวดูข้างนอกให้ นั่นไง มาแล้วเว้ย มาแล้วเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยฟินข้างหลัง เอาเด้โอ้ตายแล้วเห็นด้วย
Has been slain. Fabulous! Can't touch this.
<laughs> งานเข้าเด้ ทะเลสีดำละงานนี้กูกันบ้านอย่างเดียวอะ ลูลาจังหวะนี้ลูลาละ เอ้ยตายตายสู้ได้ปะเนี่ย ทะเลสีดำลากมาดิ เอาละยิงละกูยิงละยิงละยิงละจังหวะนี้ยิงละช่วยเลย ช่วยได้อยู่ช่วยได้อยู่
Gets the double!
โอ้ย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  บ้านบ้าน โพงดูฟิตมันยิงดิไม่เกรงใจเจ้าของบ้านเลย ดูไหนวะน่ะ
Three kills already? Hat trick coming out!
เร็วบ้านไอ้ บ้านไม่ ไม่
Oh,
ตายเรียบร้อย
จบไปแล้ว
Hellborn wins!
นาทีที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่สกอร์ก็92ต่อ76โอเคอยู่นะ ก็จบไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ